สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ แล้วก็เด็กๆที่น่ารักของครูทุกๆคนเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะคลิปที่สามแล้วนะคะ ในวิชาภาษาไทยนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะลูกนะคะ กับคุณครูแอมเหมือนเดิมนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องอะไร เราไปดูกันเลยลูกนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการอ่านนะคะการอ่านที่คุณครูจะมาสอนในวันนี้นะคะ จะเป็นการอ่านข้อเขียนเชิงอธิบายค่ะ เขาบอกว่าการอ่านข้อเขียนเชิงอธิบายเนี่ย เป็นการอ่านคำแนะนำต่างๆในชีวิตประจำวันลูกนะคะ เป็นการอ่านข้อความที่เราเห็นเราพบเจอในชีวิตประจำวันนะคะ ก็จะมีหลายประเภท เช่นคำแนะนำประกาศ ป้ายโฆษณานะคะ คำขวัญ ซึ่งจัดเป็นข้อเขียนเชิงอธิบายนะคะ การอ่านข้อความต่างๆนะเราก็อ่านเพื่ออะไรคะ เพื่อให้เราสามารถปฏิบัติตนได้ถูกต้อง เวลาเราไปตามสถานที่นั้นๆ แล้วเขาก็มีข้อความนะคะ ตามป้ายเขียนเอาไว้นะคะ ต่อไปนะคะ เป็นการอ่านคำขวัญประกาศแล้วก็ป้ายโฆษณาค่ะ มาดูของคำขวัญก่อนนะลูก คำขวัญเนี่ยเป็นถ้อยคำที่แต่งขึ้นเพื่อเตือนใจหรือเชิญชวนให้ผู้อ่านนะคะ หรือผู้ฟังเนี่ยเป็นแนวทางในการปฏิบัติ ส่วนหลักในการเขียนคำขวัญก็ง่ายๆลูกนะคะ ส่วนใหญ่จะเน้นเป็นข้อความสั้นๆนะคะ อาจแบ่งเป็นวรรค มีเสียงที่สัมผัสคล้องจองกันนะคะ เพื่อทำให้เราอะจดจำได้ง่ายมากขึ้นนะคะ ต่อไปเป็นการอ่านประกาศนะคะ เขาบอกว่าการอ่านประกาศเนี่ยเป็นข้อความที่แจ้งให้ทราบโดยทั่วกันนะคะว่าประกาศจะทำให้นักเรียนเข้าใจจุดประสงค์นะคะ ในประกาศนั้น แล้วก็สามารถนำมาปฏิบัติได้อย่างถูกต้องนะคะ ประกาศนะคะ เขาบอกว่าแบ่งออกได้เป็นสองประเภทค่ะ ประเภทแรกนะคะก็จะเป็นประกาศที่ไม่เป็นทางการนะคะ เพื่อบอกความต้องการหรือจุดประสงค์โดยให้รายละเอียดประกอบตามความจำเป็น เช่น ภาพหรือคุณลักษณะที่เด่นชัดนะคะ ครูมีตัวอย่างให้ดูนะคะ ตัวอย่างประกาศแบบไม่เป็นทางการนะคะ ก็อย่างเช่น ประกาศรับสมัครงานนะคะต่างๆของตามบริษัทนะคะ ประกาศประเภทที่สองนะคะ ก็จะเป็นประกาศที่เป็นทางการนะคะลูก เป็นประกาศของทางราชการ ซึ่งรูปแบบของประกาศกำหนดไว้ชัดเจนเลยนะคะ ไม่ใช้ภาษาพูดนะคะ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยปฏิบัติตามนะคะ เรามาดูตัวอย่างนะคะ ประกาศแบบเป็นทางการนะลูก ถ้าเป็นหนังสือทางราชการนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ จะมีตราครุฑนะคะ จะแจ้งข้อความนะคะ ให้เราปฏิบัติตามนะคะ ส่วนต่อไปนะคะ ป้ายโฆษณานะคะ เป็นการเผยแพร่ข้อความออกไปยังสาธารณชน มักเชิญชวนให้ผู้อ่านนะคะ สนใจในสิ่งที่ได้นำเสนอนะคะ เพื่อซื้อสินค้าหรือใช้บริการนั้นนะคะ อย่างในตามที่เราเวลาเราขับรถหรือนั่งรถไปกับผู้ปกครองนะคะ เด็กๆจะเห็นนะคะ ป้ายโฆษณาใหญ่ๆเลยนะคะ ตามข้างทางนะคะ เขาก็จะมีข้อความนะคะ มีเนื้อหาที่เชื้อเชิญให้เราเนี่ยสนใจสินค้าของเขานะคะ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้ไปใช้บริการของเขานะคะ อย่างเช่นตัวอย่างอันนี้นะคะ คุณครูนะคะ ยกตัวอย่างเป็นป้ายโฆษณานะคะ ขายไก่ทอดนะคะของบริษัทหนึ่งนะคะ เขาก็จะมีจำนวนชิ้นของไก่ในเซตนี้จะมีอะไรบ้างในราคาเท่านี้นะคะ เพื่อให้เกิดความน่าสนใจนะคะ จะได้ซื้อสินค้าของเขานะคะ ส่วนในแบบฝึกหัดนะคะ หรือในงานนะคะ รอบที่สองที่คุณครูจะออกไปให้นักเรียนในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนนะคะ ท่องบทอาขยานนะคะ เป็นบทอาขยานหลักนะคะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ คือวิชาหนาเจ้า คุณครูจะมีใบงานนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ให้นักเรียนฝึกท่องนะคะ อยู่ที่บ้าน แล้วพอเวลาโรงเรียนเปิดมาเนี่ย คุณครูก็จะให้นักเรียนมาสอบท่องด้วยนะคะ เพื่อเป็นการเก็บคะแนนนะคะ นักเรียนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะ ส่วนอีกอันนึงก็คือคำขวัญของจังหวัดสระบุรีนะคะ ซึ่งนักเรียน อาจจะเคยท่อง อาจจะเคยเห็นนะคะ ตามในอินเทอร์เน็ตบ้าง หรือว่าในเพจของจังหวัดสระบุรีเนี่ยนะคะ นะคะ พระพุทธบาทสูงค่า เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ฐานผลิตอุตสาหกรรม เกษตรนำล้ำแหล่งเที่ยว หนึ่งเดียวกะหรี่ปั๊บนมดี ประเพณีตักบาตรดอกไม้งาม เหลืองอร่ามทุ่งทานตะวัน ลือลั่นเมืองชุมทานนะคะ ให้นักเรียนฝึกท่องนะคะ แล้วก็ในแบบฝึกหัดคุณครูก็มีงานอื่นเพิ่มเติมไปให้ด้วยนะคะ หวังว่านักเรียนคงจะตั้งใจนะคะ ดูคลิปวิดีโอนี้ นักเรียนจะได้เข้าใจนะคะ แล้วสามารถทำใบงานได้นะคะ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ คุณครูจะออกเอางานไปให้อีกรอบหนึ่งนะคะ นะคะ แล้วเราก็พบกันใหม่นะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ